Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. สาธุ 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 สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ FC ครับ FC นะครับ วันนี้ครับ วันนี้แอดมินนะครับ นำพระนะครับ นำพระ วันนี้ขออนุญาตไม่ได้นำเสนอเป็นพระสมเด็จนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเป็นพระกุแตกกุหนึ่งครับ โด่งดังมากนะครับ ในช่วงนะครับ 2-3 เดือนที่ผ่านมา 3-4 เดือนนี้ครับ นะครับ เป็นพระนะครับ อยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดผมเองนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อนๆ เห็นก็คงจะพอจะเดาได้นะครับ ก็คือเป็นพระหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ผมนำมาในวันนี้นะครับ แตกกุเมื่อวันที่ 3 พฤษภาครับ แตกกุเมื่อวันที่ 3 พฤษภา เป็นความโชคดีหรือความเป็นบุญของท่านเจ้าอาวาสนะครับ เป็นบุญของคนในพื้นที่พนมรอกนะครับ ด้วยขออนุญาตเล่าประวัติและตำนานสักนิด ก็คือพระกุนี้นะครับ พบเจอที่ใต้โบสถ์เก่านะครับ 100 ปีนะครับ โบสถ์หลังนี้นะครับ หลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้นะครับ เมื่อปี 2468 แล้วก็สร้างไม่เสร็จนะครับ หลวงพ่อคล้ายนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดพนมรอกนะครับ มาสร้างต่อนะครับ แล้วก็สร้างจนเรียกได้ว่าน่าจะเสร็จนะครับ แต่ว่ามันมีกุศโลบายตรงที่ว่าถ้าหลวงพ่อ พระองค์ใดสร้างโบสถ์เสร็จสำเร็จเนี่ย จะเสียชีวิตทุกราย ที่ผมเห็นมาเกือบทุกราย 3-4 รายแล้วนะครับ ที่สร้างโบสถ์เสร็จ แต่ว่ากุศโลบายของท่านก็คือท่านยังมีเหลือหลังคาอีกนิดหน่อยนะครับ ที่ยังต่อเติมไม่เสร็จ โอ้ มันเป็นกุศโลบายนะครับ คราวนี้ครับ ท่านสร้างนะครับเมื่อ 2468 นะครับท่านสร้างเมื่อ 2468 แล้วนะครับมีการบรรจุ นะครับพระรูปหล่อโบราณนะครับรูปหล่อโบราณ นะครับ ไว้ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดคุยต่อไปว่าความมหัศจรรย์ขององค์พระเป็นยังไงนะครับ ให้รู้ถึงกุแตกก่อนนะครับ พอ โบสถ์ที่โบสถ์เก่านะครับโบสถ์เก่าหลังนี้นะครับที่วัดพนมรอกเนี่ยนะครับ ได้ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อที่เป็นเจ้าวาดองค์ใหม่ที่หลวงพ่อนโมเนี่ยนะครับ ท่าน ตั้งจิตนะครับตั้งใจนะครับกับลูกหลานหลวงพ่อคล้ายเจ้าวาดองค์ก่อนนะครับ ว่า จะปรับปรุงบูรณะพื้นโบสถ์ครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้พื้นโบสถ์เขาสร้างโดยใช้ไม้ครับไม้จริงนะครับไม้ที่แข็งๆนะครับ แต่ด้วยนะครับเป็นโบสถ์เก่ามาอายุ100 ปีนะครับ ฝนตกน้ำรั่วนะครับแล้วก็เกิด พื้นไม้เนี่ยมีการชำรุดทรุดโทรม ก็คือมีการผุพังกร่อนการแตก เขาก็เลย มีความคิดนะครับที่จะเปลี่ยนพื้นไม้ ไปได้แล้วได้ไม้แล้วนะครับมีคนบริจาคให้แล้ว แล้วก็กำลังเงินที่จะไปซื้อก็คือทาง ญาติๆนะครับของหลวงพ่อคล้ายก็มีก็พร้อมที่จะช่วย พอคราวนี้ครับเริ่มมีการที่จะรื้อแล้วก็ เปลี่ยนพื้นไม้เนี่ยก็มีการบวงสรวง ก่อนนะครับที่หน้าโบสถ์ครับ พอบวงสรวงเสร็จปุ๊บ ก็ทำการรื้อนะครับพอรื้อพื้นไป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 ไปถึงตรงหน้า พระประธานในโบสถ์ครับ ก็สามารถเดินลงไปข้างล่างใต้โบสถ์ได้แล้วนะครับก็คือโบสถ์เนี่ยสร้างพื้นไม้เนี่ยสร้างสูงจากพื้นโบสถ์พื้นดินจริงๆที่อยู่ใต้โบสถ์ประมาณ2 เมตร นะครับ ก็ได้รื้อนะครับรื้อ จน เหลือไม้อยู่ตรงแค่ตรงหน้าพระประธานเท่านั้น คราวนี้ครับ มองลงไปข้างล่างก็เห็นว่าข้างล่างเนี่ยโห ขี้ดินขี้ค้างคาวอะไรมันสกปรกมากครับท่านเจ้าวาดก็เลยสั่งให้ มีการ ใช้จอบใช้คาดใช้อะไรต่างๆ เก็บดินเก็บเศษขยะต่างๆนะครับก็เจอขวด พวก ขวดเก่าครับขวดที่เป็นน้ำดื่มน้ำอะไรครับน้ำโค้กน้ำอะไรเก่าๆเนี่ยนะครับเขาเจออยู่ครับที่สร้างอยู่ในสมัย24เนี่ยครับ2468กว่าๆเนี่ยครับนะ แล้วเขาเจอ เขาก็ขุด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 ไปเรื่อยทำความสะอาด นะครับ ณตรงนั้นน่ะ ที่โบสถ์ไม่มีนะครับ ที่จะสามารถพาคนหรือพาอะไรเข้าไปได้ในใต้ฐานโบสถ์เพราะปิดหมดครับ มีช่องอยู่นิดเดียวนะครับ เป็นช่องที่ค้างคาวใช้บินเข้าบินออกเนี่ยครับ นะครับ แล้วก็มี พี่นะครับที่อยู่ที่ลงไปทำความสะอาดนะครับเขาไป แซะไปขุดไปเก็บกวาดทำความสะอาดพื้นอยู่ใต้บริเวณหน้าองค์พระ นะครับ ไปขุดดังโต๊ะเลยครับ ไปขุดเอาเจอโอ่งนะครับ แล้วโอ่งนั้นน่ะนะครับ พี่ลองคิดพี่เพื่อนๆลองคิดดูครับว่าถ้าเขาเอาพระไปไว้ นะครับ ถ้าเขาเอาพระไปไว้เนี่ย มันจะต้องมีอะไรขึ้นมาที่วัดอย่างน้อยๆ 2-3 เดือนข้างหน้า ก่อนที่มันจะแตกก่อนที่พระเนี่ยกูจะแตกขึ้นมา มันจะต้องมีการ อะไรหลายๆอย่างนะครับ เพื่อที่จะนำพระไปบรรจุไว้ แต่นี่ไม่มีครับ แล้วด้วยวิวัฒนาการตอนนี้ นะครับ เด่นมาจนถึงนี่ก็คือคนมีโทรศัพท์ครับ พอเจอตรงนี้เท่านั้นเองครับ พอขุดเจอโอ่งเท่านั้นครับ กล้องมาเลยครับ ถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไลฟ์โอ้โห นะครับ เพราะว่าคนงานแถวนั้นก็ลงเข้าไปทำงานกันนะครับ ก็แจ้งเจ้าว่าแจ้งไวยาวัจกรแจ้งกำนันแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยดูมาดูมาแล้วสรุปแล้ว เป็นองค์พระ หล่อโบราณนะครับ บรรจุไว้นะครับ ในโอ่งใต้ฐานเนี่ยนะครับ จำนวนประมาณ 17,000 องค์นะครับ และมีพระ หน้าตัก5 นิ้วองค์ใหญ่องค์หนึ่งนะครับ 17,000 องค์เนี่ยนะครับ แบ่งออกเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับแบบนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องพิมพ์นะครับ แต่ว่าให้รู้ก่อนว่าเป็นหลวงพ่อเดิมแบบนี้ 7,000 องค์ เป็นหลวงพ่อคล้ายนะครับ แบบนี้นะครับ จำนวนประมาณ 4,000 องค์นะครับ 4,000 องค์ แล้วก็นะครับเป็นพระปิดตา นะครับ โอ้พระปิดตาเนี่ยเข้มขลังมากนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ แบบนี้นี่ผมขออนุญาตเอาให้ดูนี่พระปิดตาครับ เป็นพระปิดตาแบบนี้นะครับ พระปิดตามี2แบบแบบยันนูนองค์นี้ยันนูนครับมี 3,000 องค์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูยันจม ยันจมอยู่ไหนเอ่ยยันจมนี่ยันนูนหมดเลย นี่ก็ยันนูน นี่ครับ แบบนี้คือยันต์จมนี่ครับ ยันต์จมก็คือยันต์ที่ติดไปตัวอยู่กับองค์พระเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือองค์พระ พระปิดตานะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่แค่เล่าประวัติมา 9 นาทีแล้วครับ เขาเจอพระจำนวน 17,000 องค์ <coughs> เป็นพระหลวงพ่อเดิม 7,000 เป็น 7,000 องค์ เป็นพระหลวงพ่อคล้าย 4,000 แล้วก็เป็นพระปิดตา 3,000 สองแบบ อย่างละ 3,000 ครับ รวมแล้ว 17,000 องค์ วันนี้ครับแอดมินนำพระองค์ที่อยู่ที่พนมรอกนะครับ แล้วเช่าหามาด้วยความยากลำบากมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าแอดมินอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็พระแตกกรุที่นครสวรรค์นะครับ ระยะทางนะครับห่างกัน การที่จะมีพระแท้สักหนึ่งองค์นะครับ มาไว้บูชาเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยครับ ไม่ธรรมดาในที่นี้คือจะเรื่องราคาครับ ราคาแล้วก็คนที่จะเป็นคนบ่งบอกได้ว่าเป็นพระจริง พระแท้นะครับ พระแท้ ผมเลยเช่ากับท่านผู้กำกับเลยนะครับ ผู้กำกับที่สภ.ท่าตะโกนะครับก็คือท่านพันตำรวจเอกอิสเรศอ่านนำนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ ท่านมีพระแท้เพราะท่านได้เช่าพระแท้ในวันแรกๆเลยนะครับจำนวนประมาณ 400 ถึง 500 องค์เลยนะครับ พระออกจากวัดแรกๆนะครับ มีการตกลงกันพูดคุยกันระหว่างกรรมการแล้วก็พระว่าจะให้ชาวบ้านได้ครอบครองได้พูดถึงนะครับ ก็คือทุกองค์ 17,000 องค์เนี่ยจำหน่ายองค์ละ 1,000 บาทนะครับจำหน่ายองค์ละ 1,000 บาทครับ ในวันที่ 4 <coughs> ในวันที่ 5 ครับ 2 วันเองครับ 17,000 องค์หายไปวับไปกับตาเลยครับ หายวับไปกับตาหมดครับ หมดวัดเลยครับ ทางวัดเนี่ยนะครับก็มีทุนรอนที่มาสร้างมาทำพื้นโบสถ์เลย เนี่ยถือว่าโอ้โหเป็นบุญของหลวงพ่อแกมากเลยนะครับหลวงพ่อแกมาก แล้วก็เป็นบุญของชาวพนมรอกที่ได้พระนะครับหลวงพ่อเดิมแท้ๆนะครับ ไปไว้เช่าบูชา หลวงพ่อเดิมเนี่ยมีตอนนี้นะครับที่มีอยู่แล้วก็แตกกุออกมามี3วัดนะครับ วัดที่1 ก็คือวัดหนองโพครับ2482นะครับ วัดที่2ก็คือวัดหนองหลวงครับ วัดที่3นี่นะครับ ก็คือวัดพนมรอกที่แตกกุออกมาเนี่ยไวๆนี่เองครับ ผมโชคดีมากเลย ที่อยู่ ในข่าวที่พระแตกกุเนี่ยอยู่ในสมัยเนี่ยครับ นะครับ จึงได้พระแท้นะครับ จากวัดพนมรอกมานะครับ ผม ก็ตัดใจครับ ก็ลงทุนไปเป็นแสนเหมือนกันครับ ผมได้มาพอสมควรเลยนะครับ ได้มาพอสมควรนะครับ ปัจจุบันนี้ องค์หนึ่งเนี่ย 20,000ต้องมีแบบพื้นๆนะครับ ถ้าองค์สวยองค์ต่อโค้ดเนี่ย 30,000 ถึง 50,000นะครับ ต้องมีครับ ตอนนี้องค์ที่เป็นแบบว่าพิมพ์จะมีพิมพ์หนึ่งที่สำคัญก็คือพิมพ์หน้าฝรั่งแล้วมีรูปกระเดือกที่คอนะครับ องค์นั้นไปเป็นแสนแล้วครับโอ้โหราคาไปดีมากครับ น่าเก็บน่าจับต้องแต่ตอนนี้พระเก๊ออกมาเยอะมากเลย นะครับ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าถ้าผมพอที่จะมีเวลาผมจะมาสอนดูว่าพระเก๊พระแท้พระหล่อโบราณดูอย่างไรนะครับ วันนี้ผมนำพิมพ์พระมาให้ดูสองแบบ นะครับ แบบที่หนึ่งครับ ผมขออนุญาตหยิบ ผมอยากให้ดูหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ A เขาเรียกพิมพ์ A นะครับ ก็คือ พิมพ์ฐานสูงครับ ฐานสูงดูตรงไหนครับ ฐานสูงดูฐานสูงตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับฐานสูงนี่ ตรงนี้ครับฐานสูง ตรงนี้จะพิมพ์คำว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ด้วยพระองค์นี้นะครับ เป็นพระซึ่ง ผิวเดิมเลยนะครับ ผิวเดิมแล้วอยู่ในโอ่งอยู่ในกุที่มีดินนะครับ ดินพนมรอก นะครับ ดินพนมรอก พระใหญ่บึกมากเลยนะครับ เนี่ย พระใหญ่บึกมากเลย นะครับ พระถ้าเป็นพระแท้เนี่ยนะครับชั่งน้ำหนักแล้วจะต้องได้15 กรัมกว่านะครับ15ไปจนถึงเกือบ16 กรัมเลยนะครับ ความหนักขององค์พระนะครับ นี่ครับแต่เราต้องมีคราบแคลไซต์สีขาวด้วยครับ นี่เป็นพระลักษณะผิวเดิมนะครับ พระผิวเดิมนะครับ จะมีรอยเป็นตาปุ่มตาป่ำเป็นรอยเสี้ยนรอย หล่อพระออกมานะครับ ดูครับ นี่ครับมีแคลไซต์นะครับสีขาว นะครับ นี่ครับให้ดูด้านหลังนะครับ ให้ดูด้านหลัง นี่ครับจะมีรอยบุ๋มรอยบุ๋มตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นพระเก๊เดี๋ยวผมเช่าพระเก๊มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าพระเก๊ตรงรอยบุ๋มตรงนี้จะ ตื้นไม่คมแบบนี้นะครับ ไม่คมแบบนี้นี่ครับ สวยจริงๆสวยจริงๆหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ เข้มขังในเรื่อง หนังเหนียวนะครับ หนังเหนียว เราดูใต้ฐานครับ ดูตะไบเก่าครับ นี่ครับตะไบเก่า ขออนุญาตใช้กล้องส่องให้ดู นี่ครับตะไบเก่า โอ้ นี่ครับ เห็นตะไบไหมครับ ถ้าเป็นรุ่นหนองหลวงหรือรุ่นที่วัดหนองโพเนี่ยเขาจะมีการจารด้วยถูกไหมครับ จารยันต์ โอ้ ขออนุญาตหลบนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ ดูลักษณะเนื้อองค์พระครับ เนื้อองค์พระนี่ครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานสูง ฐาน A ฐานสูง A นะครับ ดูครับ ดูครับ จะเป็นตะปุ่มนะครับ ตะป่ำนะครับ ขี้ดินนะครับ พนมรอกยังติดอยู่บริเวณลูกตาขององค์พระนะครับ จมูกมีลักษณะเป็นจมูกชมพู่ครับ ผิวพรรณวรรณะของท่านดูครับ ดูครับว่าเป็นผิวเก่า เราจะดูออกครับว่าพระเก่าใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่นะครับ ขออนุญาตครับ ให้เพื่อนๆดูไปประมาณนี้ก่อนนะครับนะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ A ฐานสูงนะครับ องค์ที่สองครับเพื่อนๆครับ ท่านเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ก็คือหลวงพ่อคล้ายนะครับ ทางใต้จะมีหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ ทางภาคกลางของผมนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อคล้ายที่วัดพนมรอกนะครับ ดูครับ พระสององค์เนี่ยผิวพรรณจะเหมือนกัน เพื่อนๆดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สีผิวพรรณจะเหมือนกันนะครับ ต่างกันตรงที่องค์เล็กกว่ากันนะครับ หลวงพ่อคล้ายพิมพ์นี้นะครับ หลวงพ่อคล้ายในหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ ในพิมพ์ขององค์ท่านก็จะมีสามพิมพ์เล็กนะครับ สามพิมพ์ย่อยลงมา พิมพ์ A นะครับ พิมพ์ B หน้าฝรั่ง แล้วก็พิมพ์ C นะครับ พิมพ์ C เนี่ยนะครับ A B C ฐานสูง ฐานกลาง ฐานเตี้ยนะครับ หลวงพ่อคล้ายก็มีนะครับ มีอยู่สองพิมพ์ครับ มีก็คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กครับ มีองค์ใหญ่องค์เล็กนะครับ ต่างกันตรงสังฆาฏิเท่านั้น เดี๋ยวการที่จะมาแนะนำอธิบายนะครับแอดมินจะดำเนินการมาอีกสักทีนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้แอดมินนะครับ เนี่ยครับ ได้เช่ามานะครับ จากพี่นะครับ ที่อยู่ที่วัดเลยนะครับ ดูครับ เนี่ยครับ ตอกโค้ดด้วยนะครับ องค์นี้ นี่ครับ พระตอนนี้พระตอกโค้ดนี่องค์ละ 30,000 บาทนะครับเพื่อนๆครับหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับ 30,000 บาทนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อคล้ายครับ หลวงพ่อคล้ายก็ตอกโค้ดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ดูโค้ดครับ นี่ครับ นี่ครับเนี่ยตรงเนี้ยครับเนี่ยตรงเนี้ยต่อโค้ดไว้นะครับ พอพานครับ แล้วก็ตรงด้านใต้ฐานนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดไว้1 2 3นะครับ ต่อไว้3โค้ดนะครับ ดูตะไบเป็นตะไบเดียวกันครับนี่ครับ ตะไบแบบคมเดียวกันนะครับ ให้เพื่อนๆเห็น มันเป็นสักนิดหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตหยิบขึ้นมาใกล้ๆให้เห็นเลยนี่เห็นไหมโอ้โฟกัสอย่างนี้เห็นครับนี่ครับ เลยครับเห็นไหมครับต่อโค้ดไว้3โค้ดนะครับ แล้วก็มีด้านหลังนี้ไหมเอ่ย ด้านหลังมี1โค้ดนะครับ ตรงนี้ครับที่ต่อโค้ดนี่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ดูครับดูผิวพรรณองค์พระครับทั้งสององค์จะเหมือนกัน นะครับผมขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยนะครับให้ดูให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นว่าพระเนี่ยนะครับ ซึ่ง ถูกบรรจุกุนะครับไว้100 ปีครับดูครับ ดูความเก่าครับของหลวงพ่อเดิมก็จะต่อโค้ดนะครับต่อด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ครับนี่ครับ เหมือนกันครับตรงนี้ก็ต่อไปเห็นไหมครับ นี่ครับ จะมีคราบแคลไซต์สีขาวครับเนี่ยคราบสีขาวเห็นไหมครับ คราบแคลไซต์สีขาวครับ โอ้โห ผมนี่ขนลุกนะครับ โชคดีมากโชคดีมากนะครับที่ได้พระ แท้ๆนะครับมาไว้ครอบครองนะครับ เคยได้ยินพระปิดตาของหลวงพ่อทับไหมครับวัดทอง นะครับพระปิดตาของหลวงพ่อทับวัดทองทำในยุคเดียวกันเลยครับ หลวงพ่อทับวัดทองนั่นน่ะเหนียวนะครับยิงไม่เข้านะครับเหมือนกันครับหลวงพ่อเดิมครับ หลวงพ่อเดิมท่านเด่นท่านดังในเรื่องเหนียวเลยนะครับ ผม คลิปนี้โอ้โหจะ20 นาทีนะครับ แอดมินนะครับก็ต้อง คงจะมี EP 1 EP 2 EP 3ไปครับ แต่ว่า ถ้าใครชมมาถึงตรงนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอชื่นชมเลยครับเพื่อนๆสนใจนะครับ สนใจในการชื่นชมนะครับพระหลวงพ่อเดิมกรุนี้นะครับกรุพนมรอกนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ คลิปนี้แอดมินจะต้องตัดขอผ่านไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ